เราจะพัฒนาคนเก่าหรือว่าจ้างคนใหม่นะครับมาเป็นหัวหน้างานอะไรดีกว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็น คำถามจากผู้ประกอบการนะครับหลายๆคนที่ถามเข้ามา เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้พอธุรกิจมันเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ก็ต้องมีระดับหัวหน้างาน ระดับผู้จัดการนะครับ แต่สิ่งที่เขาพบนะครับก็คือ ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงดีนะครับ ระหว่างคนเก่าที่มีอยู่นะครับ พัฒนาขึ้นให้เป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นระดับหัวหน้างานนะครับ หรือเราจะเอาคนใหม่เข้ามาเลยเนาะนะครับ ในมุมมองของผมเนาะนะครับ ผมก็ จะแนะนำว่าเราควรจะพัฒนาคนเก่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้คนเก่าเนี่ยได้เหมือนกับได้เปิดโอกาสให้คนเก่าเนี่ยนะครับได้แสดงศักยภาพเนาะว่าในตำแหน่งเนี้ยนะครับที่เขา ที่มันว่างอยู่เนี่ยนะครับเขามีความสามารถที่จะขึ้นมาได้ไหมนะครับ เพื่อเป็นการให้เขาหนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้เขาสองคือให้เขาได้พิสูจน์ว่า เขาเนี่ยสามารถทำได้ไหม ถ้าสมมติเขาสามารถทำได้นะครับ เราก็ให้ตำแหน่งนั้นเขาไป แต่ถ้าสมมติเขาทำไม่ได้นะครับ มันก็มีความจำเป็นเนาะที่เราจะต้องเอาคนใหม่เข้ามา เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันก็รอไม่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ มันจะ โตเร็วหรือว่าโตช้าใช่ไหม เราจะต้องเตรียมตัวพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่าถ้าโอกาสมันมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะ คว้าโอกาสได้ใช่ไหมนะครับ มันก็จะทำให้ โอกาสนั้นนะครับหลุดลอยไปให้กับคนอื่นนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากนะครับ พนักงานทุกคนเนาะหรือ คนทำงานนะครับทุกคนนะครับ